โอ้ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องอึ๊บนี่ บ่หลุดครับมื้อนี้บ่หลุดบัดนี้ นี่พี่น้อง ครับโอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวบักงามเลยครับ หลุดอีกซะเด้อ ค่าท้ายรูปพี่น้อง แล้วครับเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้กลับมาพอกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรจง Family ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดทงครับพี่น้องมาใส่เบ็ดโอ้ไกลอยู่พี่น้องมาแถวพี่ไม้ครับ มากับหมู่เพิ่น3คนครับพี่น้องแตกกันไปใส่เบ็ดแล้วครับ ใส่เบ็ด มื้อนี้ใส่หลายครับพี่น้องใส่เบ็ดไอ้คันเฮียใส่เดือนครับพี่น้อง ใส่90กว่าหลังนี่แหละพี่น้องว่าเสียมาหอดลอยมันมาหอด ใส่90กว่าครับ ไม้ห่อกับไม้ดีอยู่พี่น้องเสียงปลาบ่อนมีแต่ตัวใหญ่ๆงวดที่แล้วก็จังซี่แหละครับ แต่ก็บ่ค่อยได้แต่ว่าแต่เบิ่งมื้อนี้เนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องไม้ห่อก็สวยๆครับ ครับ ปลาเขา น้ำเจิงนองมาโดนเติบเลยล่ะครับ อู้นครับ ใส่ไปนี่แหละครับพี่น้องแถวไปนี่อู้นครับ แถวปลายูคาไกลๆพุ่นครับ แล้วก็ใส่ติดเนินพุ่นครับหม่องพักเขาอยู่ไกลๆพุ่นครับพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่น ประมาณ2-3 โลเนี่ยแหละครับย่างมา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิมานคือประมาณครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เบ็ดน้ำกันครับผม โอเคครับผมพี่น้อง แต่เวลายามเบ็ดครับผมไปยามเบ็ดน้ำกันครับ แต่เวลายามแล้วพี่น้อง ถึกบ่ถึกกับไปลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ หลังแรกก็บ่ถือครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเปลี่ยนเฮียเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เบ็ดมันหลายเนาะครับเนาะเดี๋ยวหลังใดถือเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปครับผม โอเคครับผม พี่น้องครับพี่น้องมุมเบ็ดหลังนี้ครับ มึงครับ พี่น้อง บ่รู้ว่าถึงยังพี่น้องก็ท่านเห็นอยู่ โอ้อยู่บ่นอพี่น้อง คือเงียบแท้ โอ้ถือบ่นอพี่น้องเอ้ย ถึงยังบ่นอ โอ้ยบ่อยู่ซ้ำพี่น้องหลุด อุ้ยเสียดายสิครับเบิ่ง โอ้ย หอยกินอยู่พี่น้องบ่อยู่ครับ หลุดพี่น้อง โอเคครับเปลี่ยนเฮียไว้ แล้วก็ลุ้นต่อไปครับ เอาหลังนี้ถึกปลาคออยู่พี่น้อง ครับ คอหน่อยครับ ดึกดึกดึกอยู่ครับ โอ้แต้มแรกมา แต้มแรกพี่น้อง มาละมาละแต้มแรกพี่น้อง โอเคครับ ว่างามนี่แหละพี่น้อง ว่าต้มดีๆพี่น้องว่าปนว่าต้มดีๆนี่แหละ โอเคพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วมาแล้ว เอาอย่างพานน้ำหันพี่น้อง เสียงดินตุ้มต่ำต่ำอยู่ครับ ทางไหนน้อยเนาะ ทางนี้กับพ่อเมียน ทางนี้กับพ่อเมียน โอ้หลังนี้พี่น้องหลังนี้หลังนี้โอ้ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว ปลาคอครับปลาคอ โอ้ยางมาหันมาท่านกินอยู่ครับ นี่ แก้วพี่น้องแก้ว ปลาคอครับเห็นปะครับ นี่ค้างขาวผาบเลย โอเคครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ยหลุดต่ำพี่น้อง มาเขียดแต่นอกแบบนี้เนาะ เขียดในเจ้าของพี่น้อง โอ้ยหลุดซ้ำ โอเคครับผมโอไปยัง ใส่เฮียไว้ครับเนาะ หาลุ้นกันอีกรอบ หลังนี้ถึกปลากดพี่น้อง ปลากดน้อยครับ นะครับ ตัวเป็นไง ตัวน้อย ปลากดครับพี่น้อง ปลากดน้อยครับ ครับ บ่ค่อยเห็นตัวหรอกครับปลากด โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ปลากดน้อยครับพี่น้อง ตัวพ่อมงามเลยพี่น้อง โอเคครับ ต้มหอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับกับข้าวห้องมื้อนี้ บักหอยเชอรี่ครับผมต้ม กับเจียวพี่น้องเสียบ ปลากะถึกน้อยๆหนึ่งครับ เดี๋ยวเป็นรุ่นอีกรอบ ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ
ปล่อยว่า
นี่ครับ ได้มาหลายเติบเดี๋ยวว่าที่เก็บไปบ้านอยู่ครับอ้วนดี แก่น้ำพี่น้องอุ้ย เขาท่า <laughs> แก้วพี่น้องเดี๋ยวรอกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม มากับไอ้ไส้ครับนี่แหละครับ 2-3 คนนี่แหละ คุณครับปิ้งปลาคือกีบุญ ใหม่วะแล้วครับ ปลาไหลพร้อมปลาไหลน้อย หมกเอาครับพี่น้องหมกเอาแล้วก็ต้มหอย ข้าวเหนียวครับข้าวเจ้านี่แหละครับ มาแล้วก็โอ้นี่ปลาไทยหรอกเนาะ <laughs> หูกันอยู่ครับ จวดแนวจวดครับพี่น้อง เอามากินข้าวแล้วครับกินข้าวแล้วก็สิไปยำเบ็ดน้ำกันครับ ได้พูดละครั้งนั่นแหละครับ กินแล้วก็สิได้ปลาแล้วบัดนี้ เพราะว่า มาทงก็ต้องกินกี้ปลาเด้พี่น้องบ่กินบ่ได้ปลาเด้เขาว่า นี่กินปลาแล้วเดี๋ยวก็สิได้ปลาแล้วครับ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปยามเบ็ดน้ำกันต่อครับผม พี่น้องลองนี่ถึกปลาดุกครับ อู้ถึกปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ครับ มาครับ อู้ตบไงนะพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ้ง โอ้เดี๋ยว เบิ้งก่อนครับว่ามันดีป่ะเดี๋ยวมันหลุดอีกคือย้ำเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ไปเก็บพี่น้อง อย่าหลุดเด้อ อึ๊บ โอ้ตบไงพี่น้องอึ๊บนี่ บ่หลุดครับมื้อนี้บ่หลุดบัดนี้ โอ้ตัวงามครับพี่น้อง ปลาดุก นี่เดี๋ยวมีหุยเลยครับ ว้าวเจ๋วพี่น้อง โอ้สีแม่พี่น้องเอาละครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหักเงียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อคุณครับ มาโอเคครับผมเก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ หลังนี้ถึกปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ตัวตรงอยู่ครับตัวงามอยู่ อึ๊บ ปวดพี่น้องโอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับปลาเข็ง โอ้กินเลือกแต่พี่น้อง นะครับ กินบักเลือกเลย โอเคครับผม งามเลยครับ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ไปพยายามกันต่อครับพี่น้อง โอ้ย ก็เขาทาครับพี่น้อง หลังใดหลังใดก็เฮียเบิดเฮียเบิดครับพี่น้อง นี่ก็เฮียเบิดอีกแล้วครับ โอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยนเฮียเด้อพี่น้องเด้อ เฮียเบิด ไปต่อพี่น้อง ที่เป็นปลาเข็งนะครับกินเฮียเบิด ดูนี่ แต่ว่ากินแล้วมันบ่ติดเบ็ดนี่พี่น้อง มันกินแล้วติดเบ็ดก็โอเคนะพี่น้องนะ อันนี้มันบ่ถึงเบ็ดอะพี่น้อง กินแล้วก็เฮียเบิดเฮียเบิดโอ้ยตายวาสนาเปลี่ยนเนาะพี่น้องนี่ก็เฮียเบิดอีกละ โอ้ยเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเฮียก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องหลังนี้ตึกปลาดุกครับผม ไฟผมก็เบิดครับพี่น้อง เห็นปะครับ ของหญ้า สนอ พี่น้อง ไฟก็เบิดแล้วครับ นี่พี่น้อง เกือบสิหลุด โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง ไฟผมก็เบิดแล้วครับนี่ผมกู้เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวไ่เห็นหุงเลยพี่น้อง ไฟผมเห็นว่าครับ โอ้ย ปลากับพ่อคอยกินเบ็ดไฟก็เสียกเบิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับปลาดุกครับ ตัวงามนะครับ โชคดีก็ยังได้ตัวอยู่พี่น้องเนาะ โอ้แก้วพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ เฝ้ากู้เบ็ดก่อนครับไฟสิเบิดก่อนครับ โอเคครับ แก้วเลยพี่น้องตัวงามตัวงาม พี่น้องน้องนี่ถือปลาดุกอีกแล้วครับ แล้วครับ นี่พี่น้อง ครับโอ้ตัวบังไงเลยพี่น้อง ตัวบังงามเลยครับ ดูดิซะเด้อ ข้าจะถ่ายรูปพี่น้อง แล้วครับเด้อ โอ้เสียบแน่น นี่พี่น้อง อู้ตัวงามพี่น้องตัวงามปลาดุก ครับ มากินกับมากินรอบนี้เนาะรอบ กู้เบ็ดเนาะพี่น้อง ดอกครับ อุ้ยเต็มกำเลยพี่น้อง งามเลยครับพุทธครับ โอ้ยแก้วพี่น้อง สุดยอดครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมงามงามงามพี่น้องงาม พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง กู้เบ็ดแล้วล่ะ หลังสุดท้ายครับผมพี่น้อง ถึกปลาเสียมครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ เบิ่งพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกเพราะกินดีๆนี่แหละครับ ไฟผมก็เบิดได้ครับเดี๋ยวผมใส่ไฟโทรศัพท์ยามเบ็ดได้ครับกู้เบ็ด ใส่ไฟโทรศัพท์กู้เบ็ดพี่น้อง ถึกตัวสุดท้ายครับ เบ็ดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเนาะครับเนาะ กู้เบ็ดมาเรียบร้อยครับพี่น้อง จักได้ครบบ่ได้ครบบ่ครับเบ็ด ไฟก็บ่มีครับไฟดับผมเอาไอ้โทรศัพท์ยามเอาพี่น้อง เบ็ด90หลังสิได้ครบบ่ อาจจะบ่ครบพี่น้อง <laughs> บ่ครบก็บ่เป็นหยังครับ เราไม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับมื้อนี้ก็ คือว่าได้พอได้กินแหละเนาะพี่น้องเนาะได้ตีสาหาโตครับบ่ได้หลายครับ โอ้มาสองรอบแล้วที่พี่น้องเบ็ดธง บ่ได้ตามเป้าหมายบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเป็นน้ำหยังบุครับคนใส่ดูคือจังไดก็บ่แน่ใจคือกันครับ แต่ว่าก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ดิ เตรียมโต กลับบ้านแล้วพี่น้อง เวลาก็ตี 3แล้วมั้งพี่น้องตี 3กว่าแล้วครับ ผมกลับไปผมก็ต้องไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อครับ ว่าท่านได้นอนอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ โอเค ใส่บ่ได้ก็มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินครับ มือได้มือบ่ได้เนาะพี่น้อง มือได้ก็ได้หลายมือบ่ได้ก็ได้พอได้กินก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮามันแห้งมันแล้งเนาะพี่น้องบ้านเพิ่นมีน้ำก็มาใส่น้ำบ้านเพิ่นนี่แหละครับผม ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ บรรจง Family คือเก่าล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บรรจง Family เด้อพี่น้อง หมู่เพิ่นกำลังกู้เบ็ดอยู่พุ่นครับ ก็สิกลับไปก็สิแจ้งพอดีล่ะพี่น้องตี 4ตี 5พุ่นแล้วครับ เดี๋ยวนอนจักงีบหนึ่ง กินกาแฟอาบน้ำไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้องมื้ออื่น โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกรอบหนึ่งครับผม ครั้งวันนี้แหละครับปลา ได้บ่ได้หลายดอกพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับขออนุญาตเก็บของกันพี่น้อง โอเคครับผมพบกัน คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ